นาตยา นาตยาจ๋าสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สวยๆหน่อยลูกสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ตอนเช้าๆหน่อยลูกไหนทำยังไงคะสวยๆ นาตยาสวัสดีค่ะ สวยๆเก่งจังเลยไหนกวักมือเรียกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แม่เข้ามาชมนาตยาก่อนนะคะ เสียงหวานด้วยลูกนาตยาเสียงหวานด้วย ค่ะเก่งจังเลย สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อคืนที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย <laughs> เมื่อคืนตอนตีสองที่พัทยาทั้งฝนทั้งฟ้ามาเลยนะคะ <laughs> ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลมมาเลยนะคะตกแรงมากเลยน้ำขัง แถวนี้ท่วมไปหมดเลยนะคะแต่ดีเช้ามานะคะน้ำก็ไหลไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะแถวนี้น้ำไหลไปหมดเลยนะคะ นาตยากับยางรถนะคะ พ่อควานกำลังทำความสะอาดให้สองสาว ในที่กลางวันนะคะ นาตยาทำไมไม่กินหญ้าล่ะคะเดี๋ยวไปดูแม่วาสนากันนะคะ ตรงที่คุณแม่วาสนาอยู่ก็ท่วมหมดเลยนะคะเมื่อคืน แถวนี้น้ำท่วมหมดเลย <laughs> น้ำมาแรงนะคะน้ำจะไหลมาจากทางนู้นนะคะ นู่นนะคะน้ำไหลตรงนี้จะเป็นน้ำไหลผ่านนะคะไหลมาแล้วก็ลงไปข้างล่างนะคะ น้ำแรงมากมาแรงมากฝนฟ้าแรงมากเลยนะคะก็เมื่อคืนคุณแม่ควานกับคุณพ่อควานก็ <laughs> นั่งไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยค่ะ <laughs> ภาวนาให้ฟ้าให้ฝนไปทางอื่นนะคะฝนก็ตกแรงแต่ฟ้าฟ้ากับลมไปทางอื่นจริงๆนะคะ <laughs> ขอพรจาก ครูบาหนังประกำช้างนะคะเจ้าที่เจ้าทางอยู่สวนช้างไทยทองนะคะขอให้ลมไปทางอื่นนะคะลมฟ้าไปทางอื่นพัดไปจริงๆนะคะเมื่อคืนก็น่ากลัวมากเลยนะคะเพราะว่าเราก็อยู่กันอยู่ใต้ต้นไม้นะคะมันก็กลัวถ้าลมมาแรงกิ่งมงกิ่งไม้อะไรจะล้มมาหักใส่บ้านนะคะ ดีหน่อยนะคะเมื่อคืนสองสาวก็นอนแต่หัววันนะคะก็พอได้นอนกันนะคะฝนมาก็ยืน ลุกขึ้นมาดูก็ยังก็ยืนอยู่นะคะ คุณพ่อควานจะย้าย แม่วาสนา แฉะนะคะ ตรงนี้แฉะมากเลยนะคะ น้ำท่วม ก็เดี๋ยวหลังจากกลับมาจากบ้านนะคะ ไปรับน้องกวางนะคะ ว่าจะไปรับน้องกวางกลับมาพัทยานะคะ
สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมันเพื่อเก่า
เดี๋ยวเดินตามพ่อควาน
ความทุกข์หมองเศร้าอย่ามายื้อยองยามครับ
อืมหักกันแห้งยางกันตามกันต้อยๆ
สวัสดีตอนเช้าครับ
จะไปใส่กันหุ่นยางเฮี้ยงคู่กันเนาะ
งานอาตยาครับ
บอกมาพี่ เอามาพี่เลย อะไรคะ ขออะไร คุณแม่ขออะไรคะ ก็จะหนีสองสาวกลับไป บุรีรัมย์สักสองวัน <laughs> เดี๋ยวจะหนีสองสาวไปบุรีรัมย์ไปเที่ยวบุรีรัมย์สักสองวันนะคะ ไปรับน้องกวาง ก็จะปล่อยสองสาวไว้กับหลานชายนะคะ ดูจะอยู่กันยังไงเนาะเดี๋ยวสักพักนะคะ ก็จะไปตัดหญ้าเตรียมไว้ให้สาวๆนะคะ ให้หลานชายมาดูแลนะคะ
มามามา มาเร็ว
นัตยา นัตยาจะอยู่ได้ไหมเอ่ย ได้ เดี๋ยวทิ้งนัตยากลับไปบ้านสักสองวันนะคะ ค่ะ <laughs> นัตยาอย่าดื้อนะ นัตยาอย่าดื้อนะลูกนะ เก่งจังเลย นัตยาต้องฟังพี่เบนซ์นะคะ นะคะ นัตยาอยู่กับพี่เบนซ์อย่าอย่าดื้อนะคะ จะดื้อไหม ดื้อไหมนัตยาจะดื้อไหม ดื้อไหมคะ <laughs> คุณพ่อควานกำลังถอดโซ่ ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ ปะปะปะ
พี่ครับพี่
คุณแม่วาสนาก็มาถูตัวนะคะ ถูเนื้อถูตัวนะคะ มีเข่งอะไรให้กันด้วยเนี่ย โอ้โห ได้สับปะรดมาอีกแล้ว สับปะรดยังเหลืออยู่นะคะ ได้สับปะรดให้สาวๆทานอีกแล้ว ของสาวของเราอารมณ์ดีมากเลยนะคะ โบก โบกหูนะคะ นี่นะคะ แกว่งหางโบกหูนะคะ เขามีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาให้กับครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ด็อกเตอร์ไปไหนอะคุณพ่อ ดูสองสาวทานต้นทานลูกสับปะรดกันนะคะ ก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็ซื้อมาจำหน่ายนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ป้อนนะคะ ก็อันนี้เราก็ มันเหลือนะคะ เราก็เอาให้เขาทานไปเลยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์ใหม่เราก็ซื้อใหม่นะคะ <laughs> เราจะไม่เก็บไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็มาชมวิถีการเลี้ยงช้างของครอบครัวของเราในแต่ละวันนะคะ ก็ เป็นครอบครัวเล็กๆ เป็นช่องน้อยๆนะคะ ที่กำลังเริ่มก้าว ไปทีละก้าวนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ หันหน้าเข้าหากันเลย <laughs> นิสัยดีมากเลยนะคะ ไม่แย่งกันนะคะ ค่อยๆกิน โอ้ย ยางรถนี่เนาะ บ่ว่างเลยเนาะ ยางรถนี่เนาะ ฮะ โอ้ย อ่างอีกพุ่นน่ะ อวดยางรถนะคะ อวดรถ อันนี้เด้กองใหญ่ๆนี่เด้นี่ กองใหญ่ๆให้พ่อควานเอาไปถิ่มบ่นี่ เอาไปบ่นี่กองใหญ่ๆนี่ ฮะ เอาไปอื่นซะ มันเกะกะ เอาไปบ่ ให้พ่อเอารถมาไปถิ่มบ่พ่อ พ่อเอาซาเล้งมาแล้ว มาขนไปรถนี่พ่อ พ่อมาขนไปเลย พ่อมาขนไปเลยนี่พ่อ <laughs> ว้าวตกตกตก เออ โอ้ยพังแล้ว กองยางรถหนูพังแล้ว ดูนาตยานะคะ <laughs> ตกใจหรือดีใจนะคะ ยางรถพัง คุณพ่อควาน เอาซาเล้งมาใส่เลย พ่อควาน เอาไปเลย เอาไปเก็บให้หมดเลย ดูนาตยานะคะ <laughs> รักยางรถนะคะ นาตยาไม่เล่นแล้วนาตยาห่วงกินมากกว่าแม่ว่า พ่อเอาซาเล้งมาใส่เลยอู้พ่อควานเอาซาเล้งมาแล้วอู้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 พ่อเอาซาเล้งมาใส่ยางรถไปเลยนี่มันเกะกะเยอะมากเลยนี่เยอะมากเลยเอาไปดีกว่า เอาไปดีกว่า น่านั่นพ่อเอารถมาใส่แล้ว เอาทำยังไงเนาะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่วาสนาจะตามมาขี่ซาเล้งเหรอ <laughs> ดูนะคะ น้องสาว ค่ะก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะจากครอบครัวของเรานะคะครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะของพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ก็มาถ่ายทอดนะคะวิถีการเลี้ยงช้างของครอบครัวของเราในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ยังไงก็ขอขอฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ คุณพ่อฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อนาตยาวาสนาครับ Family ครับจะเก็บยางรถแล้วครับวันนี้ครับ จะเอายางรถแล้วครับ
อนัตยาบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว สูงบนสูงบน
ทำไม่อยากจะทำ
สูงบนบ๊ายบายหน่อย
ไหนบ๊ายบายกันลูกไหนบ๊ายบายกันเร็วสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่แม่หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันเร็ว
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สว ย
กลัวคุณพ่อควานเอายางรถนะคะ
เอายกมือขึ้นบ๊ายบายบ๊ายบายไม่เอาหรอกโอ
สวัส้ดีค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
ย่านตาเอา